สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอก Music นะครับ ช่องที่ที่นำเสนอ เอ่อ ชีวิตประจำวันบ่าวเอกนะครับ ผลงาน ผลงานของบ่าวเอกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทางบ้านบ่าวเอกนะครับแล้วก็ผลงานเพลงพวกผลงานการแสดงพวกนี้นะครับน้อยๆแน่ๆนะครับ เพื่อที่สิเก็บไว้ ไว้ถ้าเบิ่งยาม ยามบ่ได้ร้องได้รำแล้วนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่าวเอกพามานี่ครับ แตกตื่นกันเบิดบ้าน บ้านบ่าวเอกเองนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเขาเอิ้นมื้ออิหยังนะ มื้อแตกบ้าน ทางบ้านเอิ้นบ้านมื้อแตกบ้านนะครับ สิบ่มีผู้ใดอยู่นำหมู่บ้านเลยนะครับ ออกมาทุ่งกันเบิด มันเป็น ประเพณีแต่ใดแต่ไรแล้วนะครับ ถ้าบ่ถ้าบ่แตกออกบ้านออกมาทุ่งจั่งซี้ เขาว่ามันสิบ้านแตกสาแหรกขาดเพิ่นว่าจั่งซี้ มันเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของท้องถิ่นอีสานบ้านเรานะครับ มาถึกมื้อพายุเข้าพอดี ยังดีนะครับที่พายุเข้า พายุเข้าแล้วก็บ่ทันฮอด เป็น เอ่อ บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าก็มีแดดน้อยๆแหน่ๆ ตอนนี้ฝนตกอยู่ฮอดศรีสะเกษแล้วครับ พายุเข้ามาทางอุบล บัดนี้ ถูกมื้อพอดี ก็เลยพี่สาวมาแต่ กรุงเทพกรุงไทย มาแต่สระบุรีนะครับ เพิ่น เพิ่นสระปลาสูบปลาก็เลยถือโอกาส แน่ๆๆอันนี้ อันนี้ อันนี้พี่สุสุ เอามาทันเหลียวอยู่เว้ยเผามาอย่างเร็วแท้ขี่เข้าแหม อันนี้พี่สุเดินทางมาจากสระบุรีนะครับ ก็เลยได้มาสาปลากัน เอาฮอดซะละ แวะมาบ้านได้มาแตกบ้านแตกเมืองนำเพิ่นบัดนี้ ทุกปีแต่ผมอยู่บ้านผมก็ได้แตกนำ ถิ่นผมนี่มันสิแตก ไปสองทาง ทางมูลทางข้ามทางแม่น้ำมูลก็มีเสียนหลังน่าจะเป็นแม่น้ำมูลผมโทรหาบ่ติดน่าจะไปไล่มองไล่หยังอยู่ตรงนั้นล่ะแต่ว่าผมออกมาทางทุ่งนะครับ ออกมาทางทุ่งทุ่งนาทุ่งไร่เพราะว่าอ่าเอื้อยมันสาปลา พายุคืบหน้าเข้ามากำลังระหว่างกลางเราแล้วตอนนี้เย็นแล้วครับเย็นแล้ว ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับแตกบ้านแตกเมืองเรา พี่น้องอ่าภาคอื่นอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ อันนี้ภาคอีสานเรามันเป็นจั่งซี้ซุปี บ่โฮม มันเป็นมาจักปีแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ ใช่ล่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยบ่ตั้งแต่ ตั้งแต่วันบุญเรื่องบ่ คือมันมันเป็นมื้อแตกบ้านแตกเมืองมื้อหนึ่งของฤดูร้อนจังซี้บ่
แม่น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  ปี ห้าปี รอบหนึ่งห้าปีถ้าถ้าตรงกับวันอังคาร
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิเดี๋ยวไปขอข้อมูลเพิ่นชัดๆดีกว่านะครับผมกับบ่ฮู้คือกันเอามันเกิดมาแต่โดนไปไป
Very popular in
อ้าวครับโอ้ยอันนี้ร้านเขาก็มาแต่ในบ้านพอดีโอ้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ลูกเครื่องลูกเครื่องได้พี่น้อง
แก๊งแก๊งแก๊ง แก๊งอันมาจากทางไหนก็อันมามากินข้าวปลาเขาเอิ้นว่าอันหยังก็เขาเอิ้นหยังก็
เออ อันนี้
อันมาจากมาจากสกอตแลนด์
สกอตแลนด์นะครับ
จ้าสกอตแลนด์อ่าอังกฤษอังกฤษใกล้กับอังกฤษเขาเอิ้นว่า United Kingdom พาลูกพาหลานมากินข้าวปลา
ครับผมอันนี้พี่สุฝรั่งก็กินข้าวปลาเป็นตี
เป็นค่ะเป็นเป็นค่ะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยว่าหัวเล่าได้ตี
ได้อยู่
ได้อยู่เอาอันนี้น้องสาวบ่
แจสมินใช่แจสมินคนพี่คนน้อง
อัน ผมก็เห็นแต่
อัน
ผู้นี้
หมอหมอนี่หมอหมอนี่มามามาบ้านเฮาดูกว่าหมอนี่เขาบ่ค่อยได้มา
แม่นบ่ เอาผู้ใดเกิดอยู่นี่
เกิดเบิด
เกิดเบิดเล่นบ่โอ้ปาดผมก็รู้มีหลานฝรั่งหลายบัดนี้อืมบัดนี้อันนี้อันนี้พี่สุนะครับพี่พี่สาวพี่ลูกน้องเด้อพี่น้องเด้อแฟนเพิ่นสิเห็นอยู่ในเอ็มวีหยังก็อ่าของบาวี
เอ็มวี ของของบาวีอ่าไม่อยากให้ดินมาเปื้อนดาวอยากให้ดาวมาเปื้อนดิน
ช่องดังๆ เออเป็นหยังก็ที่เป็นรูป
เออเขาเขาร้อยเอารูปแล้วไป
เออสร้างไปต่อกรมป่าไม้น้อยๆเนี่ย
เออ
โอ้นี่ได้ลูกเพิ่นนะครับลูกดาราตัวนี้
มามาเที่ยวมาเที่ยวกัน
มาเที่ยวเมืองไทย
มามากินข้าวป่ากับเขาสักสักครั้งวันเถอะเนาะ
อันบ่ให้ฟังบ่ว่ามันเป็นจังได๋ประเพณีอิหยังเรางงบ่
ว่าว่าอยู่ว่าอยู่ We we have the culture about the, the go out of the village just one one day a year.
อืมหนึ่งวันในหนึ่งปี
ใช่
โอ้ one day a year นี่นะครับ
เอาละเอาละเอา
อันนี้พี่สาวอันนี้ลูกเครื่องลูกเครื่องลูกเครื่องล้วนๆเลย
เออเครื่องเครื่องเครื่อง
สกอต
สกอตเนี่ยลาลาวสกอต
ลาวสกอต
yes ลาวสกอต
โอ้แม่มันแม่มันนี่
พูดหน่อยครับ
แม่มันนี่ถึงใจเลยไปอยู่สกอตโอ้โห
แมนแมนแมนเข้ากันเลยวิสกี้
เออแม่มันนี่สกอตอย่างเดียวเลยถึงใจคัก
บอกบอกบอกยังบอกยังก็ได้เอาฝาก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 ติดตามช่อง YouTube ว่าสัตว์
เอามีช่อง YouTube นำเอาฝากเลยฝากเลย
เดี๋ยว พูดพูดอะไรภาษาอังกฤษก็ได้ว่า please subscribe of the his YouTube channel something.
เออเออเออ เพื่อเพื่อพี่น้องรู้จัก
พูดแล้วน้องพูดเลย
อยากอายบัดนี้อู้ยฝรั่งอยากอาย
นิดหน่อยนิดหน่อยลูกนิดหน่อยนิดหน่อยแม่แม่พูดไม่เป็น come on เก็บ over here come on.
นี่ฝรั่งอยากอาย
เจมี่พูดเจมี่พูดลูก
จะมีมาหลายไหม
อันอันเอาฝากฝากติดตามช่อง channel ของน้องเขาในด้วยค่ะแบบแบบบ้านบ้าน
ช่องใด ฮะ
หมายหมายหมายถึงว่าอันช่องช่องซื้อยังก่อน
ช่องไผ่ช่องเจ้าช่องไผ่
ช่องเพิ่นแล้วเนาะ
โอ้เบาอีกมิวสิก
บ่าวเอก Music ค่ะ ฝากติดตามบ่าวสิกบ่าวบ่าวเอก Music น้ำน้ำมูแน่
ไปแล้วเบาซิกไปแล้วบอกแล้วสกอตแลนด์อะไร
ลิ้นมันพันกัน
<laughs> ลายเบรกเลยเดี๋ยวซื้อซองยังเอาบอกดีๆ
คือช่องบ่าวเอก Music เนาะ
บอสจะสิ
บ่บ่มีช่องนะเขาดอก
มีซอง เอาตี
จ้าบ่มีช่องเป็นเป็นช่องช่องอิสระเออบ่มีช่องน้ำ
ครับครับยังยังบ่ทันเห็นเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
บ่ยังยังค่ะยังบ่บ่ได้เห็นน้ำมูดอกอันอาศัยแปะไปน้ำน้องน้ำนุ่งเขาเนี่ยล่ะ
ครับผมครับผม ครับครับ อู้เดี๋ยวสิพาร้านสกอตนี่ไปต่อยวันเชฟชิปอยู่นี่ <laughs> ซ้อมมวยด้วยล่ะ โอ้โอเคนะครับนี่อันนี้ร้านร้านร้าน เอ้าวันที่ถามข้อมูลไม่เห็นหลานมาเดินให้บ้านพอดี ผู้ใดถอข้อมูลนี่
ไผเรา ยายน้อย
ผู้ใดสิหูข้อมูลนี่ เอาถามเบิดนี่แหละเอาสู้ผู้ทุกคนอันนี้คือ
ก้อยก้อย
อ๋อก้อยไม่แล้วบัดนี้ บ่เลี้ยวแล้วก้อยไม่แล้ว โอ้บรรยากาศพี่น้องฟ้าอยู่กันลังมาเอ้าถามข้อมูลก่อนมื้อนี้เป็นมื้ออีหยังอันตอบใส่กันเด้อบัดนี้เด้อ ทำไมคนไม่อยู่บ้านกันสักสักคนเลย เอาบอกสู้ฟังเนี่ย
ประเพณีของมื้อนี้
ยายซุกยายหน่อยน้ำอันนี้คือพี่ของแม่ผมเลยครับนี่ล้วนๆแล้ว
ใส่ใส่ใส่ใหญ่ใหญ่หน่อยเออบ่เป็นหยัง
อันนั้นน้องของแม่อันผู้ชายนั่นอันนั้นอันนั้นอันนั้นน้าผมนะครับ
ธรรมดาเขาบอกธรรมดาแล้ว
ผู้ชาย เป็นมือที่จังไหนคนคือแตกบ้านเพิ่นว่าจังได
ประเพณีโบราณประเพณีประเพณี
เพิ่นว่าจังได มันเป็นมาแต่โดนไป
เป็นมาแต่คือมาพันน้ำมันมาแต่ แต่เกิดพุ่นละ
ถ้าเกิดบ่น่ะ
แต่เกิดแต่พ่อแม่มาเกิดมากับเกิดเลย
อืม
แต่ว่าเดือนหาเกิดวันอังคาร
เดือน
หากินข้าวปลา
มันมันเดี๋ยวแต่มันสิตกดอก
อ่ะ
เขาก็สิบอกมานะ
จังไดก่อน
เขาก็สิบอกต่อๆกันมากก็เลยย้ายบ้านย้ายหยัง บ้านมันเดือดมันร้อนก็ออกมาควันแล้วก็เขาไปใหม่
ห้าปีมีครั้งหนึ่ง
ห้าปีมีเกิด
เขาเบิ่งจากไส เขาเบิ่งปฏิทินบ่
มันแล้วแต่หลอกแล้วแต่หลอก
เขาเขาเบิ่งจากไสป่าพี่ เขาเบิ่งจากไส
เบิ่งจากได้เดือนในปี
ในในในปฏิทินบ่
เออเนี่ยมันเดือนตัวเดือนหา
เป็นยังจังว่า
วันอังคารจังซี่แหม่
มันข้ามว่าเขาปลา
แบบไหนเดือนหาวันอังคารเดือนหาเริ่มต้นวันอังคารสิบ่จังได๋ ป้อน
ความหมายหมายความว่า คือถ้าเดือนห้าเดือนเมษานี่ใช่ไหม มันตรงกับวันอังคารมันเกิดกับตรงกับวันอังคาร เดือนหามันก็สิเป็นที่เขานอกบ้านที่เขานอกเฮือนให้ย้ายบ้านย้ายเฮือน
เกิดขึ้นจังได
มันเดือดร้อน
เดือนห้าเกิดตรงกับวันอังคาร
วันอังคารโอ้ยเป็นตรงวันอังคารเดือนห้าของทุกปีปีไหนปีไหนก็ได้วันวันอังคาร
ที่ได้ก็ได้
เดือนหามันก็วันอังคาร
เออมันก็มีสีเถื่ออันนั่นแล้วก็เลยงงนี่แหม่
เสียงค่ะต้องตรงเดือนห้าและวันที่ห้าด้วยเปล่า มันเป็นง่ายเลย
เนี่ยต่างคนต่างมาเข้าใจบ่เนี่ยปัดผ้ากันแตก ปัดผ้ากันแตกมาเบิดบึนบึนบ่เนี่ยเขาบอกจะได้กับว่าแล้วเขาบ่เนี่ยเอาเอาข้อมูลข้อมูลบ่เนี่ยนี่นี่นี่ผู้รู้
ประวัติ
ตั้งแต่เมื่อวาน เป็นวันที่แปดพอ เกิดจันทรุปราคาพอที่วันนี้มันตรงกับวันอังคารของเดือนห้า เกิดเกิดพบกินเดือนมือว่านนะนะ
ครับ
มื้อนี้ครับมื้อนี้ก็เป็นว่างข้านมันตรงกับ เดือนหากับพอดีเขาตามประเพณีท้องถิ่นของภาคอีสานเฮาเนาะ ให้ย้ายบ้านมา ปึ๊บแล้วก็ถึงทางแรกว่าเออย้ายมาอยู่บ้านใหม่ว่าอยู่
เอ๊ะก็งงคือเก่า
อยู่บ้านเก่ามันบ่สนุกแค่ห้าบ้านเขาจะเอาขับแล้วหรือว่าจังไดก็แล้วแต่เฮาเนาะ
เออเอออันอันนี้เข้าใจอยู่ประเด็นนี้ประเด็นนี้เข้าใจอยู่แต่ว่ามัน
โอ้มึง มาบ้านใหม่มันบ่ม่วนก็ย้ายไปมาอยู่บ้านเก่าดีกว่า
เป็นงงๆอยู่
พอจันทรุปราคาก็แบบแบบ เกิดใหม่ๆเกิดขึ้นบอกคือจังไง
ผู้ใดหูของมุนลีนี่ไหม
มันมัน
พากันแตกมาบุญบุญ
อ๋อมันก็
มันเกี่ยวกับ กับหลายรอบสิบปีหลายร้อย
มันมันบอกต่อต่อกันมากกันเลยปฏิบัติกัน
มันเป็นหลายรอบ
ก็คือมันเป็น
เป็นสิบสิบปีนะมัน
เป็น
อัน
ถึงมา
เรื่องที่เดือดร้อนไง
เอาสิเป็นหยังเป็นหยังคือหูว่าต้องออกมามื้อนี้
รู้ว่า
เบิ่งจากไส
เขาอยากให้พี่น้อง
ผู้ใดผู้ใดเป็นคนอัน
เลยมาร่วมญาติร่วมหยังก็ให้ญาติกับพี่น้อง
อันนี้ทั่วภาคอีสานบ่หรือว่าจังได
ทั่วไปเลยครับทั่ว
ส่วนมากมันจีมันจีมีมาทั้งทั้งเล่าเล่าก่อนมาเนี่ยเขาก็เล่าสู่กันมาบัดนี้ก็พากันปฏิบัติไปอย่างนี้
ผู้ใดว่ามาคือ
แบบแบบที่เอาค่อยหอยไว้หน้าบ้านแล้วเสือจัง
<laughs> ปลาลักคิกซะ
ประวัติจริงเลยแบบนั้นล่ะ แม่สาวแม่ห้างที่มาไอ้ที่แม่ห้างที่มาเอาอย่างนี้แม่
ที่ว่าข้างหก
เอ๊ะก็ยังงงๆอัน
ราชการที่เก่า
พูดอันบัดนี้คือจะได้คือฮู้ว่าเป็นต้องเป็นมื้อนี้
เล่าหูเลยวันเถาะว่ามือใดจะเกิดจันทรุปราคาหรือสุริยปาคา
มื้อนี้วันอังคารวันอังคารของเดือนห้าแม่นบ่
เขาคำนวณมาจากกี่ร้อยปี
โอ้ อันนี้เดือนห้าคือเดือนเมษาเนาะ
ราชการที่หาแห่งหูครับ
ต้องมาวันอังคารจังซี่บ่
ต้องอ่าน
วันอังคารของเดือนเมษา
ของเดือนเมษา
โอ้ครับครับวันอังคารของเดือนเมษา
พอดี พอดีมือนี้มันเป็นมือแรกของเดือนเมษาก็เลยเอามือนี้เป็นมือเลยครับ
อืมบัดนี้ทั่วภาคอีสานแม่นบ่
ทั่วภาคอีสาน
วันอังคารแรกของเดือนเมษา
ไม่ใช่แต่ทั่วภาคอีสานนะภาคเหนือก็ใช่นะครับ
เนี่ยบัดพูดได้ยังไงว่าสี่ปีห้าปีมีเท่านี้
ลังเทือกับเป็นลอยๆพี่ยังไปมา
อังคารแรกของเดือนเมษาอ้าวคือก็ยังงงอยู่คือเก่า
เข้าว่า
ทุกเดือนทุกเดือนมันก็ต้องมีวันอังคารแรกอยู่แล้วมันจังได๋
มันว่าตรงกับเพื่อนหา
หามันก็ต้องมีวันอังคารอยู่สี่เสือเลย
นั่นแล้วนี่คนเข้าใจนี่ คนเข้าใจก็ยังงงอยู่นำกันนี่
ยังงงคือกัน
เออ งง
มันจะไม่งงมองจะไหนเลย
พาเห็ดพากินของปลาแตกบาท
ตามท้องท่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เมืองเขาประกาศเลย
ตายแล้วข้อมูลมุนปุยแล้วบัดนี้
เขา
โอ้ยสร้างหัวตัวพี่น้องคือว่ามากินข้าวปลา คนปัจจุบันพ่อคนดอกบ้านผม
เขาบอกต่อกันมากก็เห็นปฏิบัติไป
เออ ก็ก็ยังงงอยู่คือได้มามือเดียวกันซะดิเอาเพลงมาแล้วลิขสิทธิ์ละกูตายแล้ว เอาสามีแล้วพี่น้องเจอลิขสิทธิ์แล้วจบสามีแล้วพี่น้องเด้องงคือเก่าละมึนตึบ สวัสดีครับ จับปลาแล้วพี่น้องมาดิ